กองทัพสปิริตอ่ะหนึ่งสองสาม
คลิปหายแล้ว
สี่ ห้า ไฮปาสปิริโตเอเวอลูชั่น เพื่อ
สวัสดีครับ พวกเราโอสกลับมาอีกครั้งกับการเล่นดิจิมอนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย โอเค มาเริ่มเกมหนึ่ง เอาโคเค
เอาคู่ครับ
สี่ครับสำหรับคนเล่นฟ้าวันนี้ครับ ก็จะเป็น คุณโยไคแซ่บๆนะฮะ
สวัสดีครับโยไคครับ
ครับผม เฮ้ยพี่หยกเริ่มก่อนอีกแล้วเหรอคุณคุณนะ คุณคุณมาสามสองเทคก่อนเลยว่ะ
นี่เราเหรอเลย
เอาละ
ไลฟ์เหรอ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเหรอ โอเค
<laughs>
แล้วแล้วพูด <laughs> ฮะ เทิร์นจั่ว
เฮ้ยยังไม่เสร็จเลยส่งสาม
อ๋อโอเคโอเค ส่งสาม
พยายามจะเว้นช่วงไว้ให้ไงจะได้เอาไปตัดได้
โอเค
เอา
สาม
เหี้ยโคตรเลียว
ดิจิมอน
เทิร์นจั่ว
ครับผม
เหลือศูนย์ครับ จั่วทิ้ง ส่งสามครับจั่วครับทิ้งครับ ทิ้งคนนี้ครับโดดครับ
ว้าว Genius ตี
ทำไมภาพมันคุ้นๆอีกแล้ววะ
โบโกมอนเทคครับจั่ว เอ้ยอูปามอนโบโกมอน
โอเคเจ็ดพันครับ
เรียกอูปามอนเป็นโบโกมอนเฉยเลย โบโกมอนเทคครับเปิดห้า
แล้วศูนย์ครับ
เอา โคอิจิเดสตราบิมอนเดส พัด in my hand ก็
เดสทรัค
เด็ดสตราเบอร์ ไอซีฟาลิโล
อีกแล้วอ่ะ เทิร์นจั่วครับ วัวจั่วครับ
ครับผม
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 ส่งสามครับเอา เอานี้ขึ้นมือ ทันแล้ว
อีโบ
ภาพมันคุ้นจังวะ
เหลือหนึ่งครับจั่ว
เฮ้ยไม่คุ้นแล้วโมเป็นบล็อกเกอร์ไม่คุ้นละ
เมมโมรี่บูทครับ บอก
ไหนบอกอีกแล้ว
ไดซิเกะครับส่งสอง
ปรับสาม
เปิดสามดิจิมอนเผียวฟ้า
ปรับสามครับ
จะพูดนะครับ
ครับผม
เบียววุฟมอน จบเท่านั้นเลย
เดินจั่วครับ ดันขึ้นไป ต้องเอาหน่อยแล้วต้องเอาหน่อยแล้ว งั้นไม่ได้แล้ว แล้วหนึ่งครับจั่ว
ครับผม
ซีซีครับจ่ายสองเมมสกิลครับเปิดสาม โมเทมเมอร์ไม่มี ตายเทคครับ
แค่เจ็ดพัน
เจ็ดพันตายครับสกิลครับจั่วสามครับ ทิ้งสองครับทิ้ง นี้บวกหนึ่งเมมแล้วก็ ทิ้ง ก็ทิ้ง อาการ มีปรับสามนะครับ ส่งสามครับติดโคจิ จั่วทิ้ง
โคอิจิคุง ดอกครับ
ครับผม
ดันขึ้น บิโอวูฟูมง เหลือศูนย์ครับจั่ว
ครับผม
ตีครับเทคครับ บวกหนึ่งเมม แล้วก็จั่วหนึ่งของอุปมอนจากนั้นเทคบิโอวูมอนถอด
ครับผม
เอาเวลสี่ขึ้นมือครับ
อ่าเวลสามเป็นไฮบริดหรือเปล่าครับ
เวลสามเป็นไฮบริดครับสตาร์บีมอน
โอเคครับ หนึ่งเคียวนะฮะ
หนึ่งสีเขียว ไปครับ
ชุบเวลห้าครับ
What the
มีด้วย
เออ
ดีไม่ใช่ลูเจมอนแหมไม่งั้นเทมเมอร์บินแหละ
แหม มี ที่อ่าที่อะไรเนาะเคนโดการูมอน ลบสองบวกสอง ต้องเนาะ
ครับผม
อะไรอีโว จั่ว หกพันคนนี้มี jamming เพราะว่าในไส้มีไฮบริด
แจมมิ่ง
ใช่ครับ
อ่ายิง ยิงทั้งหมดครับขอยิงเวลห้าลง
หมดเลย
ตามจำนวน Tamer หรือไฮบริดบนสนาม
เอื้อ
หายหมดเลย
หายหมดเลย ไม่นะ มิโดริยะโชเนนทำไมนายช่างใจร้าย สงสารครับ
โอเคครับเป็นจั่วครับ อืม แปลกๆนะ เหลือหนึ่งครับเปิดสามครับ หยิบคนนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็ ก็ ส่งสามครับจั่วครับ ติด Tamer ครับ
เอรูบิโน
สกิล
ครับ
โฮอิจิครับจั่วทิ้งครับ
ครับ
ทิ้งคนนี้ครับทิ้งโดดครับ ผ่านครับ
ครับ เขาเดินจั่วครับ
มีคนนี้ในหลุม กองกองทัพสปิริตผมได้
งั้น กองทัพสปิริตอ่ะหนึ่งสองสาม
ชิบหายแล้ว
สี่ ห้า ไฮปาคิริโตเอเวอลูชั่น เพื่อ ครับเปิดสาม เอา Tamer หนึ่งไฮบริดหนึ่งขึ้นมือ มีละการ ชึบ
โอเคครับ
เหตุของ มักนาการูมอน อันซัสเป็นตัวเองตึง ถอยหนึ่งสีเขียวตึง
ครับผม เช็คครับหกพันครับ
โอเค
ดูแลไฮบริดหายไปหมดโอ้โห เปิดมามีแต่ไฮบริด
ซารางิเด ส่งให้สามครับ
เออแพ้แล้ว
ผ่านเลย
เกินจั่วครับ อันหนึ่งครับจั่ว
ครับ
ตีแมกนาการูรูมอนครับ อาคาไอแล้วก็อาคาครับ ตายบนหนึ่ง
อาฆาตอย่างนั้นเหรอ
เป็นสอง อันนี้ตีสีเขียว
Security Check ไอวอลครับบวกสองเมตร
โอ้ โอ้โห หก เจ็ด แปด สองใบอีกโอ้ เจ็ด กาวิโกว่าเกต
ตอบเหมือนเดิม
ให้แปดเลยฮะ ดูบูเจมอนยิงฮะ
เก่งไว้น้อง
อ่ายิงมอนนะ
มอนเนาะ
ใช่
มาถึงจั่วครับ ตี
เออตายครับโอเคก็จบแล้วครับกับเกมแรก ต่อเกมสอง โอเค ต่อมาเกมสองครับก็เอาคู่ขี้
เอาคู่ครับ
โอเคหกครับ
คู่เหมือนเดิม
เกมคุ้นๆเหมือนผมจะแพ้อีกรอบหนึ่ง บาเคตา เฮ้ย
เปิดสี่ครับ ขึ้นเลย
โอเคครับ หยิบอะไรขึ้นมือนะฮะ
ผ่านครับ หยิบอ่า ตุราบีโม
โอเคครับท่านจั่วครับ โวเป็นเฮ้ยยังไม่ฟักไข่วัวเป็นล็อกมอนครับ ก็ โวเหลือหนึ่งฮะ จั่ว
ไอมอน สเกตเตอร์โหมด
ส่งสองครับเปิดห้า โอ้ ได้ใบเดียว ผ่านครับ
ดอครับ โวตัวราบีโม เมมโมรี่บูสครับ <coughs> ตัวราบีมอนเหลือหนึ่งเปิดสี่ครับ
หนึ่ง
ไฮบริด ขึ้นเลย แจ็คมอนครับสองหนึ่ง จวด
ส่งหนึ่ง จั่วเทิร์นจั่วครับ
พันเลย
มันขึ้น ตีตีเคียวครับเปิดสามโม่เทมเมอร์ ตายเทคครับ สี่พัน
เช็คครับ หกพัน
สวย ตายครับจั่วสาม ทิ้งสอง ทิ้งหนึ่ง ทิ้ง สอง นี้ทิ้งโดด แล้วก็ ติด ให้สามครับ หยิบล็อกมอนขึ้นมา
ครับ
ผ่านครับ
พาเทิร์นโซโร่ แบนขึ้น ขึ้น ตี้เทคฟูปามอนครับจั่วหนึ่ง หนึ่งสีเขียว
หนึ่งเคียว เจ็ดพันครับ
ล้มครับ
เขาบอกคนล้มให้ซ้ำ
สี่พันครับหนึ่งสีเขียว
หนึ่งเคียวยามาโตะ หยิบใบนี้ครับ
ยามาโตะ
เหลือศูนย์
ศูนย์ครับ เปิดห้า โคจิแล้วก็สตรอบิมอน แปดโคจิครับ
ครับผม
ส่งสาม อะไรครับ
เดินจั่วครับโม เป็นล็อบมอนจั่วหนึ่ง ห้า ครับนะ
จ้ะ
สองสามโอเคโวเป็นล็อบมอนจั่วหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ อืม ไม่ดี ตีสีเขียวครับ ห้าพัน
หนึ่งเช็คหกพันครับ
อย่างเงี้ยตายทุกดอก
ไม่ดีเหรอ่ะ
ดี โวครับ
ดีผิดตัว
โวฟี่จั่วหนึ่ง
ครับ
อันนี้ตีเคียวครับ
เช็ค บูเมมโมรี่บูสครับ
อีกรอบหนึ่งเหลือหนึ่งจั่ว แล้วก็ โวเหลือศูนย์ครับจั่ว ตีสีเขียวครับตายเทค
แปดพันมาลูก โซลาโจครับ
ไรโจอย่างนั้น นี่ตีสีเขียวเลยฮะ สองพัน
โอเคครับ สองพันครับ
ส่งหกครับยิงสองตัว
ยิงสองคนเนาะ
ยิงสองตัวใช่
เอกของคนนี้ครับถ้าอยู่ในไส้เราใต้แปดโคจิ ชื่อ
ผ่านเลยครับ
หกเนาะ โอเคเข้าเทิร์นครับจั่ว
เดทออนไหลจำแจมสักใบ
หนึ่งสอง
โอ้โห
สามสี่ห้า
ไฮปาสปริโต
เอ ไฮพาร์สปิริโตเอเวอลูชั่น เหลือสองจั่ว เราจะเคลียร์สนามด้วยการ ม่วง มีเวลห้าอยู่ด้วย
อืม อย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวนะเพียวเพียวเพียวหยุดก่อนเพียวหยุดก่อน
ครับครับได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคต่อเลย
โอเค
โอเป็นแมกนาการูมอน
หนึ่งสองสามสี่ ต้องครับ <coughs> สีเขียวสาม ตีเทคครับ ถอดเวลสี่ เด้งเวลสี่ขึ้นมือ
โอเคฮะ
จากนั้นบวกหนึ่งเมม จาก skill โคจิได้ลุกตัวเองเทคของตัวเองแล้วก็ตัดมอนสองตัวบวกสองเมม
เป็นพันห้า
หนึ่งสีเขียวครับ
เช็คครับสี่พันครับ
จากนั้นก็ อีก หนึ่งสีเขียว
ก็จบแล้วครับกับสีฟ้ากับสีม่วงนะครับฝ่ายที่ชนะก็เป็นสีม่วงนั่นเองเอ้ยสีฟ้าสีฟ้า
คอนเทนต์เลย
<laughs> มาแล้วมาแล้วโอเคก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน decklist ก็สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยครับผมก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย see you again.